กลับมาพบกับน้องจ๊ะจ๋ากันอีกแล้วนะคะ ก็สวัสดีกันอีกครั้งนะ เพื่อนๆคิดว่าอันนี้มันคืออะไรก็ช่วยเมนมาได้นะ มันเหมือนกับอืมอะไรสักอย่าง แต่อันนี้มันคือลูกอมรู้อยู่แล้วล่ะค่ะ อันนี้มันเป็นลูกอม ของ Monster High อ่าแล้วก็จะมารีวิวผลไม้ให้ดูกัน อันนี้ถ้าเพื่อนๆคิดว่าอะไรก็ช่วยเม้นมาด้วยนะคะ ค่ะ อ่า มาอันนี้ อุ้ยส้มตก อันนี้ก็จะเป็นส้มนะคะ ทำเองค่ะ ทำง่ายๆนะคะ คนไหน อืม ใช้สีช็อกไปทาที่มือแล้วเอากาวใส่เข้าไป แล้วรอ สองถึงสามนาทีให้กาวมันเริ่มแห้ง แล้วเราค่อยๆลอก ลอกออกมา แล้วมัน แล้วมันก็จะเป็นก้อนกลมๆ แล้วเราก็ทำแบบนี้ค่ะ แบบนี้ แล้วมันก็จะได้แบบนี้มา องุ่นก็เช่นเดียวกันค่ะ ก้านใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ ใช้ไม้จิ้มฟันมาตัดแล้วก็เสียบ ส่วนองุ่นก็ทำแบบนี้เหมือนกัน ทำเช่นเดียวกันเลย เอาสีช็อกมาทาที่มือ เอากาวเทใส่ หมุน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  แล้วก็ พอทำพอเอิ่มหมุนหมุนเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็มาปั้นเป็นลูกกลมๆ แล้วมันก็จะได้แบบนี้มา เป็นองุ่นหนึ่งพวง แล้วอันนี้นะคะ จะรอที่เม้นมาอยู่นะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเหมือนแอปเปิลไหม ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเหมือนก็ช่วยเม้นมาด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นองุ่นเหมือนกัน เป็นองุ่น อันนี้ก็จะเป็นส้ม จะมาจัดจานผลไม้ให้ดูกันนะคะ อ่า จัดไปเลย เสียบไปเลย สวยๆ อืม แอปเปิลวางไว้ตรงนี้ ง่า ในที่สุดก็สวยแล้วนะคะ ผลไม้ของเรา หน้าตาประมาณนี้ค่ะ อุ๊ย องุ่นตก หน้าตาประมาณนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนคิดว่าผลไม้นี้มันเหมือนอะไร มันไม่เหมือนส้มเลย มันไม่เหมือนองุ่นเลย ไม่เหมือนแอปเปิลเลยก็ ถ้าไม่เหมือนนะคะ ถ้าทุกคนคิดว่าเหมือนก็ไม่ต้องเม้นมา แต่ทุกคนคิดว่าถ้าคนไหนคิดว่าไม่เหมือนก็ช่วยเม้นมาด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ